โอ้อยู่ปากซอย ลีลาวดี เห็นเจ้าเทา อยู่ใต้ร่มไม้สักทอง โอ้ ต้องไปเอาเขากลับแล้วครับ เดี๋ยวค่ำมาก็มืด ก็แปลกจังค่ำมาทำไมมืดก็ไม่รู้ เออ แปลก ใครตอบได้มั่ง ค่ำมามันทำไมมืด เออมันก็แปลกเนาะ อย่างไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะประมาณนั้น เออบางคนก็ว่าไก่นะเขาว่าไก่นะเอ้าแล้วทำไมมีไข่อะ แล้วทำไมไข่มันเบาะออกจากไข่อะ เขาว่าไข่นะ ตัวหนึ่งก็ว่าไก่เถียงกันอยู่นั่นเลยเท่าประเดี๋ยวนี้นะ เลยไม่รู้อะไรเกิดก่อนกัน ระหว่างไก่กับไข่นะ เออก็คงเหมือนค่ำมาแล้วก็มืด ตอบยากเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไงค่ำมาก็มืด เดี๋ยวเอา วันนี้ อยากเขาว่ามีเมนูพิเศษ มีปลาทูมาให้เจ้าเหมียวหน่อย ด้วยเป็นดู คลิป ติ๊กต็อก เรา เห็น เจ้า บัดดี้กินอาหารว่า มีปลาทูทอดอยู่ฮะนะไม่มีใครกินเอาไปให้เขาหน่อย ปู โอ้คงเป็นโชคดีของเจ้า บัดดี้แน่ๆเดี๋ยวลองหาเขากัน ห้องหาก่อนห้องหาก่อน บัดดี้ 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 บัดดี้เอ้ย บัดดี้เอ้ย ไหนวะ มาเอาปลาทูเอ้ยข้ามีปลาทูพิเศษให้นี่ โอ้ตัวเบลเล่นเนี่ยปลาทูจากแม่กลองเนี่ย เนี่ยปลาทูแม่กลองคอจะหักเนี่ย ตัวเบลเล่มเลยย่าเขาทอดไว้อะ ไม่มีใครกินเป็นไปได้ยังไงนี่ โอ้แปลกแปลกแปลก ปลาทูแม่กลองทอดไว้ แต่ไม่มีใครกินมันแปลกนะนี่ เรื่องที่แปลกนะนี่ แสดงว่าวันนั้นต้องมีลาบแน่ๆมีลาบมาชิง ก็เลยทำให้ ปลาทูเคิน <laughs> เออน่าจะใช่น่าจะใช่ ด้วยเหตุว่ามีลาบมาแอม ปลาทูเลยหมดค่าหมดความหมายไปเลย เลยต้องเอามาให้เจ้านี่ บัดดี้ บัดดี้ อยู่ไหนวะ นะ เพื่อพัฒนาไว้ เปล่งใส เอาแค่ลาน เชิง ฟุตบาทบ้านก็โอเค ตัวนี้ค่อย ว่ากัน ดีไม่ดีเลี้ยงไก่ปล่อยไก่ให้กินกิน หญ้าปลายหญ้าอ่อนนี่ก็โอเคละ เออนี่นายะ เดี๋ยว ไว้ให้ไก่ดีกว่า บัดดี้ บัดดี้ อยู่นี่หรือเปล่านี่ มันต้องอยู่ เอ๊ะมันอยู่ไหน บัดดี้ มันนอนบนบ้านไอ้ชายนะ อะไรมันนอนหลับลึงวะ ปกติมันลงมาแล้วนะ หลับลึงแน่ๆวะ โอ้ปลาทู เดี๋ยวก็ลงมา บัดดี้ มา มาลูกมา มามาลูกมา มาเร็ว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 มากินปลาทูเร็ว เร็วกินตรงนี้เร็ว มาลูกมา มามามา เนี่ย เร็ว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  นี่กินปลาทูนี่โอ้ยยังเหมาะเลยอ่ะ อ่ะอ่ะลองดูอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ อ่ะอ่ะปลาทูปลาทูข้าแทะเม็ดกลางให้ อ่ะอ่ะกิน เคยกินไหมเองเนี่ยกินกินเป็นไหม อ่ะอ่ะกินเพะกินเพะกินเพะกินที่แทะให้นี่อ่ะกิน กินกินที่ที่แทะที่แทะ อ่ะอ่ะ โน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 นี่นี่ที่แทะที่แทะ ที่แทะอ่ะกินกินลูกกินเออเลย โอ้ชอบนี่ไว้ อ่ะมักก็กิน กินกินถ้าแทะให้ กินกินกินอ่ะอ่ะ อันนี้นี่นี่นี่มา อ่า อ่ะกิน กินข้าแทะให้ โอ้มันเป็นสุดยอด เมนูได้สุมาเตอร์ปลา ข้าได้เหยียบได้ย่ำไหม ไม่งั้นข้าไม่มีมือ ที่จะแทะให้เจ้า บัดดี้มัน สุมาเตอ สุมอบสุมอบสุคานสุมาเตอ ค่อยๆลูกค่อยๆนกนกขอกินกับเอง บอกโอ้ยบัดดี้มันได้กินของดีมา ฮะ บัดดี้ได้กินของดีเว้ยมานกว่ะ ลองทักเองตุกตักตุกตักตุกตัก หากิน ฮะ หากิน กินค่อยๆระวังก้างอ๋อ เคี้ยวเคี้ยว ระวังก้าง นี้ไว้ วันอื่นมั้งนะ เนาะ มาเด้อป่าทูเอ้ย ได้เหยียบได้ย่อง อ๋อ อ่ะ โอเคค่อยๆกิน อืมกินเลย โอ้ก็มักคำซ้ำอ่ะ โอ้ยายเอ้ยมักเลย โอเค มักคำซ้ำเลย ชอบมากชอบมาก สวัสดีว่ามักขนาดว่ะ